สวัสดีครับที่เครื่องยนต์โบราณนี้ก็พามาดูโรงสีอีกโรงหนึ่งนะครับ เก่าสวยจริงๆนะครับ สภาพดีมาก โอ้โห ก็ขายได้ สวยมากเลยนะครับ ตะแกรงโยกหลายตัว เป็นระบบเพลาราวนะครับ ใช้เครื่องยนต์ตัวเดียวชุดทั้งโรง อันนี้เป็นมอเตอร์ต่างหากนะเนี่ย โอ้ เครื่องยนต์ดั้งเดิมนะครับ โอ้สภาพสวยงามมากเลยนะครับ ปั๊มน้ำ นี่คือการวางเรียงนะครับ ปั๊มลมพ่วงกับตัวนู้นนะครับสายพานพ่วงปั๊มลม นี่ปั๊มน้ำ นี่ปั๊มน้ำนะครับ ถังลมอุปกรณ์ครบๆเดิมๆเลย สวยงามจริงครับ ตีว่ารัดตั้นนะครับถังลมแท้เลยนะครับเนี่ย มีเพจด้วย อุปกรณ์ครบๆเลยนะครับเนี่ย ผมนี่ก็เพจเลยฝุ่นเกาะหนา สวยจริงๆนะครับตัวนี้เครื่อง นี่ทอยเฟีย นี่นะครับ หม้อพัก มีถังน้ำมัน เดิมครบๆในน้ำมันวิ่งเข้ามานี่ ท่อน้ำมันนะครับนี่ เอาน้ำมันจากถังวิ่งเข้ามา ที่ตัวนี้นะครับนี่ อันนี้เป็นท่อ ให้อากาศมันเข้าหรือไงไม่แน่ใจนะครับ อ๋อเป็นท่อน้ำมันไหลกลับนะเนี่ยอันนี้น้ำมันไหลกลับ ไหลกลับนี่เข้าไปที่ตัวปั๊มตัวปั๊มอยู่ในนี้นะครับปั๊มเชื้อเพลิงอยู่นี่ นี่วาล์วไอเสียนะครับ ใหญ่มากนะครับนี่ดูจากมือผมนี่ นี่เครื่องเบอร์7นะครับ 7X ลัตตัน 7X นะครับ สวยงามจริงๆ 7X ล้อประมาณเกือบๆตก2 เมตรนะครับเนี่ยเส้นผ่าศูนย์กลาง ลงฝีเดิมๆเลยนะครับอนุรักษ์ไว้ได้ดีมากนะครับลงนี้ สภาพแจ๋วเลย ครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้นะครับสวัสดีครับ